วันนี้เราจะมาตอบคอมเมนต์ของน้องคนนี้กันนะครับ น้องเขาบอกว่าใครก็ทำได้หรอกส้อมมายากล แน่จริงไปงอส้อมจริงๆ ที่ร้านอาหารดิ โอ้โห ท้าทาย ได้เลยน้อง เดี๋ยวจัดให้
บืน
เอาละ ถึงแล้ว ส้อมก็ของร้านอาหารนะ พี่ไม่ได้เตรียมมา ตั้งใจดูให้ดี อย่ากระพริบตาล่ะ ฮ่า เป็นไงน้อง ตะลึงไหมสิฟะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูให้เต็มตาซะ ไอ้เสียงเมี่ยง บอกเลยว่าจะห้าวกับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า น้องๆ เช็คบิล
แกงกบ 250 ต้มกรีน 300 น้ำแข็งก้อนละ 10 บาท 10 ก้อน 100 และก็ค่าส้อมที่พี่ทำงอ 785,000 บาท ส้อมของเราผลิตจากโลหะชนิดเดียวกันที่ทำยาน UFO กิโลละหลายตังค์ วัตถุดิบจากแอเรีย 51 ส่งไปผลิตที่เยอรมัน นำไปขัดเงาที่กรุงปารีส แล้วก็ส่งมาที่ไทย รวมค่าอาหาร 785,650 บาท ส่วนลด 20 บาท เท่ากับพี่ต้องจ่าย 785,630 บาทถ้วน ฮู้ฮู้ฮู้